สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ครับผม อ่าวันนี้เรามาดูนะครับผมเป็นสูตรเลขวิ่งบนนะครับผมระยะยาว มีสถิติอยู่ที่สิบแปดงวดนะครับผมก็เป็นสูตรเลขวิ่งบนสองตัวนะครับผม ก็เป็นข้อมูลนะครับผมนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมลองไปคิดแล้วก็คำนวณวิเคราะห์ดู <coughs> นะครับผมด้วยตัวของท่านเองดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม วิธีการคำนวณของสูตรเลขวิ่งบนสูตรนี้นะครับผมใช้หลักร้อยบนนะครับผมคูณด้วยหกนะครับ <coughs> ใช้นะครับผมหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับผม รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามนะครับ <coughs> หลักร้อยคูณหกนะครับผมแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สามหนึ่งครั้งแล้วก็หลักสิบครั้งที่สามหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับผม <coughs> อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผมหลักร้อยนะครับผมก็เขียนลงมาเลยนะครับผมคูณด้วยหกนะครับ อ่า คูณด้วยเท่าไหร่นะครับผมก็นำมาวางไว้นะครับผมทีนี้ก็ไล่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นงวดลงมาเลยนะครับผมหลักร้อยครั้งที่สองเป็นงวดลงมา <coughs> หลักสิบครั้งที่สองนะครับผมเขียนลงมานะครับ <coughs> ตัวเดียวนะครับผมท่านจะได้ไม่ต้องเขียนเยอะนะครับผมต่อไปเป็นหลักร้อยครั้งที่สามนะครับผมก็ดึงลงมาหลักสิบครั้งที่สามก็ดึงลงมานะครับแล้วก็เลขหนึ่งบวกคงที่นะครับผมดึงลงมาเป็นแถวอย่างนี้นะครับผมจากนั้นก็มาทำการบวกนะครับ อาจจะบวกงวดที่หนึ่งนะครับผมเจ็ดหกนะครับผมงวดแรกนะครับ <coughs> เจ็ดคูณหกนะครับผมเจ็ด <coughs> โทษทีครับผม เจ็ดคูณหกได้เท่ากับสี่สิบสองนะครับเอาแต่ตัวทดคือเลขสอง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบนะครับเอาแต่ตัวทดคือเลขศูนย์ นำศูนย์ไปบวกด้วยสี่คงที่นะครับผมได้เท่ากับสี่ งวดที่หนึ่งนะครับผมได้วิ่งสองตัวเป็นศูนย์กับสี่นะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับผมออกศูนย์ศูนย์หกเข้าที่นะครับผมเลขศูนย์นะครับหลักร้อยแล้วก็หลักสิบถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ <coughs> ต่อมางวดที่สองนะครับผมศูนย์คูณหกเท่ากับศูนย์นะครับศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด โทษทีนะครับผมศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบนะครับผมก็คือศูนย์นำศูนย์ไปบวกสี่ได้เท่ากับสี่นะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออก อ่าสี่เจ็ดหกนะครับผมเข้าที่เลขสี่หลักร้อยบนนะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่สอง <coughs> สูตรนี้สิบแปดงวดนะครับผมไปเร็วๆเลยนะครับผม ต่อมางวดที่สามนะครับสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกห้าเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับ นำเจ็ดไปบวกสี่คงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดก็คือเลขหนึ่งนะครับผม รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับผมเข้าที่เลขเจ็ดหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่สามอ้าว ยิ่งรีบยิ่งหล่น <coughs> ต่อมา <coughs> ต่อมางวดที่สี่นะครับผม สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสี่เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสี่เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสี่นะครับนำสี่ไปบวกสี่คงที่ได้เท่ากับแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสามแปดแปดนะครับเข้าที่เลขแปดหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับก็ถูกเป็นงวดที่สี่ ต่อมางวดที่ห้านะครับผมแปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกสองได้เท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเก้านำเก้าไปบวกสี่คงที่ได้เท่ากับสิบสาม รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับผมเข้าที่เลขเก้าหลักสิบบนนะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมางวดที่หกนะครับผมหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสามเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกศูนย์ได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบสี่ นำสี่ไปบวกสี่คงที่ได้เท่ากับแปด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกห้าหกสี่เข้าที่เลขสี่หลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่หกนะครับ <coughs> ต่อมางวดที่เจ็ดนะครับผม ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกห้าเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวก สิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบห้านำห้าไปบวกสี่คงที่ได้เท่ากับเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนสามเจ็ดห้านะครับผมเข้าที่เลขห้าหลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่เจ็ด ต่อมางวดที่แปดนะครับงวดที่แปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์ได้สิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์ได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสอง นำสองไปบวกสี่คงที่ได้เท่ากับหก รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสองสองสามนะครับเข้าที่เลขสอง หลักร้อยแล้วก็หลักสิบบนนะครับ <coughs> เป็นงวดที่แปด ต่อมางวดที่เก้านะครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบสอง สองบวกสี่คงที่ได้เท่ากับหก รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกห้าสองสองเข้าที่เลขสองนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่เก้า ต่อมางวดที่สิบนะครับผมงวดที่สิบได้เท่ากับศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกห้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสี่ โทษทีนะครับผม อ่ะมาถึงไหนล่ะสี่นะครับผมนำสี่ไปบวกสี่ได้เท่ากับแปดนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้าสองสี่ก็เข้าที่เลขสี่นะครับผมหลัก หน่วยบนนะครับผมเป็นงวดที่สิบ ต่อมางวดที่สิบเอ็ดนะครับผมสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบนะครับเอาแต่ตัวทดคือเลขศูนย์ นำศูนย์ไปบวกด้วยสี่คงที่นะครับผมก็ได้เท่ากับสี่รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกห้าสี่หนึ่งนะครับ ก็เข้าที่เลขสี่หลักสิบบนก็เป็นงวดที่สิบเอ็ด ต่อมางวดที่สิบสองนะครับผมศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสองเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบ ก็เอาศูนย์นะครับผมไปบวกด้วยสี่ได้เท่ากับสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับผมก็เข้าที่เลขสี่หลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่สิบสอง ต่อมานะครับผมเป็นงวดที่สิบสามนะครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบแปดนะครับนำแปดไปบวกด้วยสี่คงที่ได้เท่ากับสิบสอง รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ดเข้าที่เลขสองหลักร้อยแล้วก็หลักสิบบนนะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่สิบสาม ต่อมางวดที่สิบสี่นะครับงวดที่สิบสี่ สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบหก นำหกไปบวกด้วยสี่คงที่ได้เท่ากับสิบนะครับเอาแต่ตัวทดคือเลขศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่ศูนย์สามนะครับก็เข้าที่เลขศูนย์หลัก สิบบนนะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่สิบสี่ ต่อมางวดที่สิบห้านะครับผมสี่บวกเก้าเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกห้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์ได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสามได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสาม นำสามไปบวกด้วยสี่คงที่ได้เท่ากับเจ็ดนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้า สาม แปดเข้าที่เลขสามหลักสิบบน ถูกเป็นงวดที่สิบห้านะครับ ต่อมางวดที่สิบหกนะครับผมสี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับสิบหก สิบหกบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบหก นำหกไปบวกด้วยสี่คงที่ได้เท่ากับสิบเอาแต่ตัวทดคือเลขศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่ สี่ หกนะครับผมก็เข้าที่เลขหกหลักหน่วยบน ก็ถูกเป็นงวดที่สิบหกนะครับ อ่ะต่อมานะครับผมเป็นงวดที่ โอ้ โทษทีนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับผมงวดที่สิบเจ็ดนะครับ ได้เท่ากับนะครับผมสี่คูณหกได้เท่ากับยี่สิบสี่นะครับสี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกห้าได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับผมก็คือหนึ่ง นำหนึ่งไปบวกด้วยสี่คงที่ได้เท่ากับห้านะครับ โอ้อุปสรรคเยอะจังเลย รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับผมออกศูนย์ เก้า ห้านะครับเข้าที่เลขห้าหลัก หน่วยบนนะครับผมเป็นงวดที่สิบเจ็ด อ่ะต่อมานะครับผมเป็นงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับผมก็คืองวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมศูนย์คูณหกได้เท่ากับหกนะครับผมดังนั้นก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกสี่นะครับผมได้เท่ากับสี่ สี่บวกสองได้เท่ากับหก หกบวกแปดได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับ นำห้าไปบวกด้วยสี่คงที่ได้เท่ากับเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับผมในงวดที่ผ่านมาออกห้า หก สี่นะครับก็เข้าที่เลขห้านะครับผมหลักร้อยบนก็ถูกเป็นงวดที่สิบแปด <coughs> อ่ะทีนี้ก็ถึงนะครับผมงวดล่าสุด ซึ่งก็จะเป็นงวดวันที่ สิบหก นะครับผมมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็มาดูวิธีการคำนวณกันนะครับผมใช้นะครับผมหลักร้อยคูณด้วยหกนะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สาม หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สาม หนึ่งครั้ง บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ หลักร้อยบนเป็นเลขห้านะครับผมห้าคูณหกเท่ากับสามสิบเอาแต่ตัวทดคือเลขศูนย์นะครับก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกห้าได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสี่นะครับนำสี่ไปบวกด้วยสี่คงที่ได้เท่ากับแปดนะครับ ก็จะได้นะครับผมเลขวิ่งบนนะครับผม จำนวนสองตัวนะครับผมในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมเป็นเลขสี่กับเลขแปด สูตรนี้ก็เป็นงวดที่สิบเก้านะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ <coughs> ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมในการนำไปคิดคำนวณและวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับผม ผมก็มีหน้าที่นำเสนอสูตรนะครับผมให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านได้นำไปคิดและก็คำนวณวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ สูตรไหนผิดนะครับผมก็ทิ้งไปสูตรไหนที่เดินนะครับต่อเนื่องก็เก็บนำไปใช้งานกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ <coughs> ยืดยาวไปสิบกว่านาทีนะครับผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ